นี่ครับ
ไส้กรอกหมูหม่ำหมูหม่ำเนื้อ โคราชมาโคราชนี่ต้องกินพวกนี้เนาะ
อ่าลองทานดูรับรองความแซ่บ
ไส้กรอก หม่ำ
หม่ำผมไม่ได้ของผมมันจะเป็นหม่ำภาคกลางนะ
หม่ำภาคกลางใช่ไหม
ไม่มีไม่มีเครื่องใน
ไม่ใช่หม่ำอีสานอ่า
ไม่มีเครื่องใน แต่ไส้กรอกเป็นไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสาน
แต่หม่ำหม่ำภาคกลางเพราะเราไม่ใส่เครื่องใน
หม่ำไม่ใช่หม่ำจกมกนะ
อ่า ไม่ใช่ครับ อันนั้นหม่ำเท่งโหน่ง
หม่ำ หม่ำที่หนองนี่เป็นแถวเลยดูดิโอ้โหมีทั้งเนื้อทั้งหมู นี่อ๋อแต่ว่ามันสิบห้าบาทเนาะเนี่ย
ยกเว้นเนื้อ
เนื้อสิบห้าบาท
ถูก
หมูสิบบาท
ถูกยกเว้นเนื้อครับ
อ่าฮะต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะ
ไม่ได้
ข้าวเหนียวเป็นปั้นสักปั้นหนึ่ง
แล้วแต่คนชอบ
นี่เลย ข้าวหมูก็สิบบาท ตลาดเซฟวันนะครับ ร้านหมูสุขใจเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ <laughs> เห็นใส่เสื้อ
อันนี้มันเสื้อ อันนี้มันเสื้อกันเพื่อน
ไส้กรอกสมุนไพรเนี่ยเหรอ
ใช่ อันนี้ไส้กรอกนะ
อ่า เจ๊คอ
ใช่ครับ
ชื่อชื่อแปลกเนาะเจ๊คอ
คนจีนเนี่ย
สุดรอซื้อของหน่อย
อ๋อ คนจีน
สวัสดีครับนี
อ่
สบาย่ดีเนาะ
โอ้ยไม่เห็น
า
เอาหมูล้วน
เลย
สุดหล่อ
สอง
คนสวยของผม
อืม ขยันเนาะ
พี่สาวพี่สาว พี่สาวที่แสนดี
มาจะก้มหน้าก้มตาจะเห็นแต่เธอก้มหน้าก้มตา
อืม
อันนี้คนเคยรู้จักกันถึงทักกันได้เนี่ยจำได้เนี่ย
เออ
อืม
ถ้าคนไม่เคยรู้มันจำไม่ได้จำผมไม่ได้หรอก
จำเสียงจำเสียงเธอ
ใช่
หม่ำ
ได้
ใช่ไหม
หมูหม่ำเนื้อ
รับอะไรดี อันนั้นไม่เปรี้ยวนะอันนั้นไม่เปรี้ยว
อะไรนะ
ไหนลองชิมหม่ำหม่ำเนื้อหน่อยดิอันนี้ร้อนป่ะเนี่ย
ไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวอันนี้ไม่เปรี้ยว
พี่ชอบแบบไหน
เอาไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
เอานี้เอามาเอาหมู
แต่เปรี้ยวนิดเดียวเปรี้ยวไม่เยอะลูกค้า
อันนี้อันเท่าไหร่ อันนี้ค่ะ
ถ้าเป็นหมูไม้ละสิบบาททุกไม้เลย
อันนี้
อืม
เอาเราผสมกัน เอาสามไม้เด้อ พี่โอนตังค์ได้ไหม
ทางนี้เลยพี่
โอนตังค์โอนร้อยหนึ่งทอนมาเจ็ดสิบเด้อ
ได้จัดไป
พี่เก็บไปกดตังค์
นี่ วันหนึ่งขายได้เยอะเลยนะ
แค่สี่หนึ่งนั่นเนี่ยเฮ้ยจะไปกินกับข้าวเหนียวตอนเช้า
อันนี้ทำเองเลยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อทำเอง
สแกนใช่ไหม
สแกนจ่ายได้เลยจ้ะลูกค้า
สแกนทางนี้เลยนะครับ
อืม
อ่า พี่พี่เอาอะไร
ลองชิมลองชิมเฉย
อ่า เนื้อเนื้อลองหยิบชิมได้เลยครับ
อืม ครับ นี่ อันนี้สุอันนี้ร้อนแล้วเหรอ
ใช่ครับ
นี่ไม่ร้อนนะ
อุ่นแล้วอุ่นแล้วครับ
อ๋อ อุ่นๆ นี่ อ๋อจะออกสีสีดำๆนิดนึง
เจ๊สแกนทางนี้นะ
จ้าแป๊บนึงเด็กมันช้า
อืมอร่อยกินแล้วอร่อย อืม ไม่เปรี้ยว
อันนั้นทำเมื่อวาน
หอมมาก
ออกนิดเดียว
อืมอ๋อกินต้องกินกับผักนะ อืมคนเปรี้ยว
ก็จะมีกระหล่ำกับพริกสดให้
ๆนี่กำลังพริกสด